สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกันต่อที่ด่าน 283 นะครับ ก็ทำต่อเนื่องเลยนะครับ ในเมื่อมีเวลาแล้วก็ ทำแล้วก็เดี๋ยวจะอัพ น่าจะลงต่อเนื่องกันเลยนะครับ เอาล่ะ มีเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดมานานแล้วนะครับ แต่ลืมพูดทุกทีนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์ของน้องๆนะครับ ถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ แต่ยกเว้นบางคอมเมนต์นะครับที่ผมไม่ได้ตอบ นะครับ อย่างเช่น ID ผมจุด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 บลาบลาบลานะครับ ผมก็คงไม่ได้ไปตอบว่าครับผมครับผมทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยว น้องจะหาว่าพี่บ้านะครับผม <laughs> แล้วก็สำหรับบางคอมเมนต์นะครับ ที่ ตอบไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าไม่รู้ทำไมนะครับ ไม่สามารถตอบ คำถามคอมเมนต์ของน้องคนนั้นได้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือ ถ้าเราแตะที่คอมเมนต์ของใครนะครับ มันจะมี คำว่าตอบกลับนะครับ กับอะไรอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่สำหรับน้องบางคนเนี่ยไม่มีนะครับ ก็มี เยอะนะครับที่มาอวยพรวันเกิดแม่ผม แล้วผมไม่ได้ตอบไปนะครับ ก็อยากจะบอกไว้ก่อนนะครับ กลัวว่าน้องจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่านะครับ เอาละเรามาเล่นกันต่อ ด่านนี้ยาวนะครับ ยาวแค่ไหนเนี่ย โอ้โห ยาวที่หาย เอาละยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องพัดมันไปก่อนนะครับ หรือว่าจะดันไปแบบนี้เลยดี ได้ไหมเนี่ย ไปกันแบบเนี้ย ไหนลองดูดิ <laughs> แต่ถ้าเกิดมันเดินเข้ามานะครับ มันเดินเข้ามาเนี่ยเราต้องพัดกลับนะครับ เพราะว่าอีกนิดเดียว เนี่ยมันก็โจมตี Silver Leos ตายทั้งฝูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อย่าเสี่ยงดีกว่า เห็นศัตรูมันยืนห่างๆ แต่มันเดินเข้ามานิดเดียวก็ โจมตีโดนแล้วนะครับ Silver Leos ก็ตายนะครับ ตอนนี้ก็ยังเห็นว่า Silver Leos เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์มาก มากๆนะครับสำหรับตอนนี้ แต่ว่าผม กำลังกังวลว่าถ้าเกิดแล้วด่านต่อไปล่ะ ศัตรูที่มันออกแบบมาให้กำจัด Silver Leos ได้เนี่ย แล้วมันจะยิงไกลไปถึงไหน และตัวที่อยู่ข้างหน้า Silver Leos นี่ จะเหลืออะไรล่ะครับ แต่เนี่ยถ้าเกิดสังเกตเห็นจะเห็นว่าเนี่ยเห็นป่ะโคนี่แม่มด มันบางทีมันก็ยืนอยู่ได้นะ ไม่รู้ทำไมแต่บางทีมันก็ตายถ้างั้นอ่ะ อาจจะเป็นเพราะศัตรูในแต่ละด่านไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ไม่แน่นะ เนี่ยถ้าจริงๆแล้วบางด่านเนี่ยมันยืนอยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับไอแซนดีหรือว่า แม่มดเนี่ย มันโดนกวาดเรียบ หรือไม่ก็เรา อ๋อศัตรูมันอาจจะโดนเราสตันอยู่ก็ได้นะครับ โอเคได้ฮันนี่ด้วยนะครับ สตันมันก็ดีนะครับ ถึงแม้จะเป็นแค่1วินาที แต่คอยสตันไปเรื่อยศัตรูมันก็ง่อยแดกอยู่หน้าฐานมัน <laughs> ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องไปไหนไอ้นี่ก็ลุมกินโต๊ะมันเป็น10กว่าตัว20ตัว30ตัว แต่ก็ไอ้นี่ก็เหมือนไม่ได้ช่วยนะครับ เนี่ย damage 1,600เนี่ยเหมือนปาขี้มูกใส่มัน <laughs> มันก็คงไม่รู้สึกอะไรรู้สานะครับ เมื่อเทียบกับ120,000หรือว่า250,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม